สวัสดีค่ะ วันนี้พาพี่น้องมารับชมบรรยากาศของป่าถั่วเนาะ ถั่วพุ่มพี่น้อง ถั่วพุ่มเพิ่นปลูกเบิดสวนเลยเนาะ ถั่วพุ่มในที่นี้ก็หมายถึงถั่วฝักยาว แต่จะเป็นชนิดลายๆ เนาะ เขาก็จะเป็นประเภทชนิดลายๆ เนาะ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงๆ นะคะ แล้วเขาจะเกิดเป็น ไม่ต้องอาศัยความสูงของรั้วนะคะ เขาก็จะแผ่เกิดอยู่ใกล้ๆ กับดินนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นยกสูงนะคะ เพิ่นยกร่องสูง มันจะอยู่ในพื้นที่ของสวน คล้ายๆ ว่าตามโคกไหม โคกเก็บเห็ดจั่งซี้ไหม คล้ายๆ ว่าเปลี่ยนการปลูกอยู่ในหมู่บ้านมาปลูกในโคกแทน แล้วยกร่องนะคะ เหมือนปลูกมันสำปะหลังนะคะ เป็นลักษณะยกร่องนะคะ ยกร่อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเนาะ ยกร่องเหมือนมันสำปะหลัง พี่น้องก็จะเห็นว่ามันเป็นแถว เป็นแถว เป็นแถวอยู่เนาะ นี่นะคะ ก็คือดอกมันก็สิเป็นสีม่วงๆ นะคะ ดอกเขาก็จะเป็นสีม่วงๆ เราก็ถ่ายอยู่ข้างนอก เราไม่ได้สามารถเดินเข้าไปได้ เพราะมันจะไปเหยียบไปย่ำของเขาเจ้าเนาะ นี่เขาเจ้าก็จะมีสายน้ำเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นสายน้ำ เป็นสปริงเกิล เป็นหยังเอาจั่งซี้เนาะ น่าจะมีบ่ออยู่ข้างในนั่นแหละนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ดอกสวยดอกงามแล้วนะคะ สักพักหนึ่งถ้ามันออกหมากออกผล เดี๋ยวยายหอมจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งว่า มื้อนั้นเห็นเพิ่นมาถากหญ้ากันสามสี่คน เพิ่นก็คือสิแบบว่าจ้างมานั่นล่ะเนาะ แบบว่าคนในหมู่บ้านนี่ล่ะนะคะ เป็นคนในหมู่บ้านนี่ล่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ที่มองดูนี่คือที่เขาออกช่อออกดอกอย่างนี้แล้ว เขาพร้อมที่จะออกฝักแล้วเด้อพี่น้อง เห็นไหม มีฝักเล็กๆ แล้วนะคะ ฝักเล็กๆ นะคะ เล็กๆ เนี่ย เห็นไหม เรียวๆ เนี่ย เป็นฝักแล้วนะคะเนี่ย นี่เห็นไหม แต่ว่าตอนนี้มันอากาศมันก็เนี่ย รุ่งอรุณเนาะ 7 โมงนะคะ 7 โมงมาส่งหลานเนาะ ก็แวะถ่ายคลิปส่งงาน แล้วก็เอาคลิปสวยๆ วิวสวยๆ ของดอกถั่วนะคะ ดอกถั่วฝักยาว แต่จะเป็นชนิดลายๆ เนาะ ถั่วพุ่ม บ้านเฮาเอิ้นว่าถั่วพุ่ม มันสิเป็นฝักลายๆ แล้วตำแซ่บ มันจะออกรสชาติออกหวานๆ อยู่นะคะ มันจะไม่ ถ้าเป็นฝักยาวที่ยาวๆ เลยนั่น ถ้าเฮารักษาดีๆ มันจะตำแซ่บ แต่ว่าอันนี้มันสิแบบว่าหน่วยมันอ้วน มันไม่ต้องอาศัยทำ บ่ต้องอาศัยเฮ็ดค้าง ว่าง่ายๆ ว่าบ่ต้องเฮ็ดค้าง ภาษาอีสานนะ บ่ต้องเฮ็ดค้าง หรือเรียกง่ายๆ ว่าไม่ต้องการเสา บ่ต้องการหลัก บ่ต้องการรั้วอะไรใดๆ ทั้งสิ้น เขาต้องการแค่เกิดอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็ออกอยู่ตรงนั้นเลย ตรงที่เขาสุดยอด ตรงปลายมัน แล้วก็เกิดในดินไปเลยเนาะ คือความหมายก็คือไม่ต้องการไม้มากั้นมาเสียบมาทำรั้วอะไรใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ต้องการทำไม้มา บ่ต้องการเสียบไม้ บ่ต้องการหยัง บ่ต้องการพันใส่ไม้เนาะ ก็คือปลูกใส่ดินแล้วก็เกิดอยู่กับนี่เลยนะคะ เพราะว่าเขายกร่องเนาะ ตรงที่ปลูกมันก็จะสูง แล้วก็ข้างล่างมันก็จะ เวลาฝนตกมันก็จะไหลออกมาเนาะ เนี่ยเขาก็จะทำประมาณนี้นะคะ เนี่ย เวลาฝนตกมันก็สิไหลออกมาเนาะ แต่ว่าสวยงามของเขาเจ้าอยู่เด้พี่น้องมึง เต็มสวนเลย เราเห็นทีไรเราก็ชื่นตาชื่นใจเนาะ แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆ กับวัดทางไปโรงเรียนน้องข้าวหอมนี่แหละ มันอยู่ข้างหลังวัดเนาะ แล้วมันก็ปลูกง่ายรักษาง่ายเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้วิธีพ่น มันสิมียาสำหรับปุ๋ย แล้วก็อิหยังอยู่ในตัว บ่จำเป็นต้องมาฉีดยาพ่นเลย เพราะว่าน้องชายแม่ยายข้าวหอมนี่แหละ ก็คือน้าเนาะ เพิ่นปลูกอยู่ประจำ แล้วเพิ่นก็จะบอกว่า บ่อยากบอกยี่ห้อ เดี๋ยวมันสิผิดกฎเขาเจ้าเนาะนะคะ เอาลงท้ายด้วยโกก็แล้วกันเนาะ ลงท้ายด้วยโกเด้อ มันก็จะขวดละประมาณ 600 บาทเนาะ มันก็สิสามารถแบบว่าฉีดไปได้เลย มันไม่ใช่ยาฆ่าแมลงใดๆ ทั้งสิ้น มันเป็นปุ๋ยพื้น สารอาหารบำรุงฝัก บำรุงอะไรอยู่ในนั้น แล้วก็จะไม่มีแมลงมีอะไรมาเกาะมากินใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ มันก็จะสวยงาม ไม่มีเพลี้ยมีอะไรมาลงนะคะ นี่ก็คือผลของความขยันของชาวไร่ชาวสวนของเกษตรกรไทยเนาะนะคะ ที่นำเอาความคิดริเริ่มพัฒนาเนาะ จากสวนที่ป่าดงเยอะๆ สำหรับเก็บเห็ดหรืออะไรต่างๆ ก็ไถออก ไถออก แล้วก็มาปลูกเป็นถั่วฝักยาว แล้วก็ยกร่องทำเหมือนมันสำปะหลัง เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงว่าเวลาเขาออกฝัก เขาจะดกขนาดใด เดี๋ยวก็จะมาขออนุญาตเพิ่นอีกทีนึงนะคะ ว่าเวลามาเจอเพิ่นก็สิขอถ่ายที่มีคนหลายๆ เพราะว่ามื้อเช้านี้ฟ้าวเนาะ ฟ้าวไปส่งหลาน ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนที่เพิ่นเข้ามาเฮ็ดงานเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะเข้ามาถ่ายอีกเนาะ เพิ่นไปแล้วเนาะ มื้อเช้าเห็นแวบๆ แล้ว มื้อเช้าก็เจอกันก็ถามเขาเจ้าถามไถ่กันเรื่อยอยู่เนาะ ก็คุยกันตามภาษาชาวบ้านล่ะ เว้าง่ายๆ เนาะ ว่ามาขอถ่ายคลิปโน่นนี่นั่น ก็แบบว่าคุยธรรมดาไปนะคะ แต่ว่าเวลาที่เขาเจ้ามาถากหญ้าถากอะไร เราก็ไม่ได้มาถ่ายเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ตายายไปดำนารับจ้างยาย แล้วก็พี่น้องนี่แหละนะคะ ไปสามข้าวก็บ่ได้ไปถ่ายเพิ่น เพราะว่าหลานลาวอยู่บ้าน 5 มื้อละ ลาวบ่ค่อยสำบาย ก็เลยจำเป็นต้องดูแลเพิ่น เพราะว่าเพิ่นปวดฟันเนาะ ก็ปวดเหงือกปวดอะไรของเขานั่นแหละ ก็เลยต้องดูแลอาหารการกินโน่นนี่นั่นให้เขา แล้วก็ทำงานบ้านด้วย ถากหญ้าหน้าบ้านเรา แล้วก็ว่าจะทำรั้วนั่นแหละ มันก็เลยต้องทำความสะอาดด้วยอะไรด้วย ก็เลยหาเอาคลิปรอบตัวเฮาซะก่อนนะคะ บ่ทันได้ไปเอาคลิปตามทุ่งนานะคะ เพราะว่าทุ่งนาเฮาก็ถ่ายบ่อยนะคะ มันก็จะเป็นคลิปเดิม คลิปซ้ำ คลิปซ้ำ คลิปเดิม เพราะว่าเราไลฟ์สดบ่อยอยู่แล้วทุ่งนาเนาะ มันก็จะเป็นแต่ภาพเก่าเฮานะคะ มันก็จะมีแต่ภาพดำนา ก็เปลี่ยนมาเป็นเกษตรกรริมรั้วบ้างนะคะ เกษตรกรในไร่นา ในนาโคก เขาเอิ้นว่าพื้นที่ดอนเนาะ ลุ่ม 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 ดอน ดอน ก็คือทำนาได้เนาะ แต่ว่าอันนี้มันทำนาไม่ได้หรอก มันจะอยู่ที่สูง มันไม่ใช่ทำเลที่จะน้ำไหลลงแล้วปลูกข้าวได้เนาะ เขาเลยเลือกที่จะไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่าง เขาเลยเลือกที่จะเป็นเกษตรกรโดยวิธีปลูกถั่ว แล้วใช้ให้ออกหมากออกผลในดินไปเลยเนาะ เป็นถั่วพุ่มนะคะ ขายดีพี่น้อง มื้อนั้นไปซื้อมาตำ มันเบิด ของเจ้าของมันเบิดแล้วเนาะ มันเบิดชุดไปแล้ว ก็เลยได้ไปซื้อเขาเจ้า คิดอยากตำเนาะ บักถั่วฝักยาว หน่วยละ 2 บาทพี่น้อง ฝักละ 2 บาทนะคะ ตอนนั้นน่ะ เราเคยซื้อมาขายเนาะ สมัยก่อนน่ะ แม่เราขาย แล้วก็แม่เราขายเนาะ ก็จะประมาณ 12 13 ฝักต่อ 10 บาทเนาะ ณ ปัจจุบันนี้ฝักละ 2 บาทพี่น้อง ถั่วฝักยาวนะคะ เป็นราคา ดูเกสรผีเสื้อ เขาก็จะบินวนๆ มาเนาะ นะ สวยงามนะคะ ก็จะเอาสัก 9 นาทีเนาะพี่น้อง ให้ได้สัก 9 นาทีนะคะ ให้เลย 8 นาทีนะคะ ก็จะมีสิ่งที่เราต้องการอยู่บ้างเนาะ ถ้าไม่ถึง 9 นาทีมันก็จะไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเนาะ เดี๋ยวถ่ายในหมู่บ้านหรืออิหยังจั่งซี้ มันสิกลายเป็นแบบว่าบ่ค่อยมีสายตาอิหยัง แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ป่า ก็เลยบ่อยากไลฟ์ ก็ฟ้าวถ่ายเอาวิดีโอ เพราะว่ามันก็บ่เชิงว่าป่า มันก็มีรถเที่ยวเรื่อยๆ อยู่ แต่ว่ามันก็จะบ่สะดวกปานใดเนาะ ย้านยุงกัดนะคะ เพราะว่าป่ามันหลายนะคะ เอาที่เราสะดวกสบายนั่นแหละ ก็จะมีรถเที่ยวอยู่นะ แต่มันจะอยู่ทางหลัง <laughs> อยู่ทางหลัง เห็นปะ นี่จะเป็นหลานของหมู่ของน้องข้าวหอมมาละเนาะ บ้านเดียวกันนั่นแหละ ก็จะมาส่งหลานนะคะ ได้ 9 นาทีแล้ว เอามาชมสวยๆ นะคะ ถั่วฝักยาวในดินเนาะ ไม่ต้องอาศัยไม้กั้นนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ ดอกเยอะมากเลยพี่น้อง ดกมากเลย เดี๋ยวสักพักก็จะมีฝักออกมาแล้วนะคะ เล็กๆ น้อยๆ แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ